ปัญหาหนึ่งนะครับในการรับข้อมูลจาก Google Form ที่หลายคนเจอก็คือว่าเราจะสามารถรับข้อมูลที่เป็นปีพ.ศ. เข้ามาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราต้องมาดูข้อจำกัดของตัวการสร้าง Google Form ก่อนนะครับ จากตัวอย่างที่อาจารย์สร้างสาธิตให้ดูนี้นะครับ เราจะมีการรับ วันที่ ที่สมัครข้อมูลเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีการรับข้อมูลชื่อผู้สมัครเข้ามา เรามาดูในส่วนของ คอลัมน์ที่ชื่อว่า วันที่สมัครนะครับ แล้วเราก็มีการปรับประเภทของการรับข้อมูลนี้เป็นแบบวันที่ครับนะ เราปรับมาเป็นเลือกเป็นวันที่แบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นปีพุทธศักราชได้ไหม เราต้องมาดูว่ามันมีอะไรให้เราเลือกเพิ่มเติมเป็น option เสริมหรือไม่นะครับ ให้เรามาดูที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ เราเห็นได้ว่ามันไม่ได้มี option อื่นๆ ให้เราเพิ่มเลย นั่นหมายความว่าระบบเขาให้เรารับได้เพียงแค่เป็นตามค่ามาตรฐานที่เรารับเข้ามานะครับ นั่นเป็นปีพุทธโทษทีครับ เป็นปีคริสตศักราชนะครับ เราคงต้องรับไปก่อนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลชื่อผู้สมัครอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะ รับมา 2 คอลัมน์ หรือว่า 2 ชุดข้อมูลตรงนี้แล้วกันนะครับนะ เมื่อเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ลองทดสอบนะครับ ลองรับเข้ามานะครับ อย่างเช่นกำหนดวันที่สมัครนะครับ สมัครอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราสาธิตนะครับ นาย A นะครับ วันที่ 17 เดือน 6 ปี 2021 นะครับ ตรงนี้คงเป็นพุทธศักราชไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่มาตรฐานสากลนะครับ เราก็ส่งข้อมูลเข้ามานะครับ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ คราวนี้เราก็กลับมาดูที่การออกแบบของเรานะครับ เรามาดูที่การตอบกลับครับ อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลที่ถูกกรอกเข้ามาในตัว Google Form นั้นจะถูกส่งไปเก็บที่ตัว Google Sheet ด้วย ลองเปิดดูนะครับ เราเห็นข้อมูลชุดสุดท้ายใช่ไหมครับ ที่บันทึกข้อมูลของนาย A ที่ส่งข้อมูลเข้ามานะครับ Google จะทำการเพิ่มคอลัมน์ให้อัตโนมัติก็คือคอลัมน์ A นะครับ เป็นประทับเวลาจะบอกถึงวันที่และเวลาที่ส่งข้อมูลเข้ามา ส่วน 2 คอลัมน์นี้ก็เป็น 2 คอลัมน์ที่เราออกแบบเองครับ ก็คือวันที่สมัคร แล้วก็ชื่อผู้สมัครซึ่งดูได้จากตรงนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ นะอย่างเช่น ตรงนี้ครับ เดี๋ยวอาจารย์กลับไปที่คำถามเห็นไหมครับ วันที่สมัครแล้วก็ชื่อผู้สมัครนี่คือ 2 คอลัมน์ที่เราออกแบบเองนะ โอเค สุดท้ายได้ข้อมูลตอบกลับมาเป็นแบบนี้ คราวนี้ครับผู้ใช้งานเนี่ยทำยังไงล่ะ เราอยากแปลงตรงนี้ให้เป็น แบบสไตล์แบบไทยๆนะครับ เป็นวันเดือนปีแบบไทยๆ อ่านแล้วเข้าใจง่าย สื่อความหมายตรงประเด็นนะครับ เราก็มาตรงนี้เลยครับนะ เราสามารถที่มาเพิ่มแบบนี้ได้เลย วันที่ แบบไทย นะครับ เพิ่มคอลัมน์นี้เข้ามาเองนะครับ แล้วเราก็ต้องใส่สูตรครับ สูตรที่อาจารย์เขียนไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชัน text ครับ โดยการเปิดวงเล็บนะครับ เอาข้อมูลมาจากคอลัมน์ B2 นะครับ แล้วก็ให้ได้ format แบบนี้นะครับ format ที่ต้องออกมานะครับ จะต้องเป็น วันที่ 2 หลักนะครับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็มีเดือนอีก 4 หลัก ตัวนี้จะถูกแทนด้วย ชื่อเดือนภาษาไทยครับ เช่น มกรากุมภามีนา เมษาพฤษภา เป็นต้นนะครับ เว้นวรรคครับ แล้วตามด้วยฟังก์ชันที่ไปดึง year จาก คอลัมน์ B2 มา แล้วบวกไปอีก 543 นะครับ นั่นคือมันจะไปดึงปีปัจจุบันมาครับ ก็คือ 2021 บวกไปอีก 543 นั่นก็จะคือปี พุทธศักราชของไทยนั่นเองครับ โอเคครับ มาทดสอบกันทำการคัดลอกสูตรทั้งหมดนะครับ Ctrl C นะครับ กลับมาที่ตัว ข้อมูลของเรานะครับ มาที่คอลัมน์ตรงนี้นะครับ วางสูตรลง นะครับ แบบนี้เช็คนิดนึงครับว่ามันถูกต้องไหม text ที่มาจาก B2 B2 ก็คือตรงนี้นะครับนะ ให้ทำตาม format ให้ได้แบบนี้นะครับ ทุกอย่างถูกต้องนะครับ Enter ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นวันแบบไทยๆนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ดังนั้นเราก็ทำการคัดลอกข้อมูลสูตรมายังคอลัมน์อื่นด้วย ก็จะเห็นได้ว่าทุกอย่างถูกต้อง ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าการที่เราเพิ่ม คอลัมน์มาเองแบบนี้ส่งผลอะไรกับ ฟอร์มเราไหม มันจะผิดเพี้ยนไหม มันจะรับข้อมูลต่อได้ไหม อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ กลับมาที่ฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ แล้วก็ทดสอบใหม่ นะครับ เลือกใหม่เลยครับ เป็นเดือนกรกฎาคมวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ นาย สมชาย นะครับ ส่งข้อมูลครับ ก็ทุกอย่างดูราบรื่นดีนะครับ แล้วเรากลับมาดูที่ Data ของชีตเรานะครับ สมชายวิ่งเข้ามาแล้วครับ จะสังเกตได้ว่าฟอร์มยังคงทำงานปกติ รับข้อมูลนะครับ สแตมป์วันและเวลาเข้ามาได้ปกติ แล้วก็มีการใส่วันที่นะครับ ใส่ชื่อผู้สมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากแปลงเป็น วันที่ภาษาไทยก็ง่ายมากครับ คัดลอกสูตรข้างบนครับ ลากลงมาครับ ทุกอย่างก็จะถูกต้องเป็น 8 กรกฎาคมนะครับ 2564 ถูกต้องนะครับ คราวนี้ ไหนๆก็พูดถึงวันที่ละนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแบบวันที่อีกประเภทหนึ่งมาให้ดูนะครับ วันที่แบบอังกฤษ ปีแบบคศนะครับแบบนี้นะเราก็จะประยุกต์จากสูตรข้างๆกันนะครับ คัดลอกนะครับ เราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ วางสูตรลงนะครับ มีการปรับนิดหน่อยครับ ก็คือบอก format มันนะครับให้เอาข้อมูลจาก B2 มากระทำนะครับ แล้วก็ให้ได้ตาม format แบบนี้ ใส่ y ตัวเล็กไป 4 ตัวนะครับ แล้วก็ข้างหลังที่เหลือนะครับ ตัดทิ้งไปนะครับ ไม่เอาเลยนะครับ แล้วก็ปิดแบบนี้นะครับ โทษทีครับ ปิดแบบนี้ enter ครับแบบนี้ถ้าใครชอบรายงานแบบนี้เราก็สามารถที่จะคัดลอกสูตรมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าวัตถุประสงค์การใช้งานของเราเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ก็คิดว่าวิดีโอคลิปนี้ก็จะได้ให้เราเห็นถึงการประยุกต์นะครับว่าอะไรคือข้อจำกัดของ Google Form ที่รับข้อมูลเข้ามาเป็นวันเดือนปีที่เป็นคริสต์ศักราชนะครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ ก็คือหลังบ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับให้เป็นรูปแบบที่เราต้องการได้ และนำข้อมูลนี้ไปใช้ได้อย่างตรงประเด็นมากที่สุดนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเราสนุกกับการใช้ Google Form Google Sheet นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ